ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ผมใน Game Nani เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม gpo นั่นเองวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ หาวิธีการดีกว่าหาวิธีการตี megalodon แล้วก็ไปตี megalodon แล้วก็เสก megalodon นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเรียงลำดับเหตุการณ์แล้วก็วิธีแรกของผมไปถึงวิธีสุดท้ายเลยนะครับผมนะก็โอเคครับผมนะวิธีแรกก็คือวิธีแรกนะครับผมนะตามที่ผมให้ดูก็คือการที่เราจะไปเกาะเพื่อซื้อบูปินในการเสกในในการ craft นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการไปเกาะนั้นด้วยนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมดูตามนี้เลย
เออผมไม่รู้
ชมพูอยู่ทิศ E เดี๋ยวเราต้องอยู่บนนี้นะครับขึ้นมาบนนี้ฮะขึ้นขึ้นมาบนลูกโป่งเออ
กี่เมตรกี่เมตรดูด้วยกี่เมตร
ขึ้นไปทางแล้วก็มุ่งไปทาง E เด้อ
โคลอสเซียมหนึ่งหมื่นแปดร้อย
สำหรับมุมที่ผมยืนอยู่ตอนแรกด้านบนนี้ก็คือเอ่อถ้าใครที่อยู่ที่ Dis Destroy เออ Desert นะผม Desert Kingdom เนี่ยก็จะมีบาร์ใช่ไหมครับทุกคนมันจะมีบาร์ให้กดซื้อเข็มทิศเอ่อ set spawn นะทุกคนก็ถ้าเหินขึ้นมาข้างๆบาร์เนี่ยมันก็มีไอเสาเขียวๆนี่นะทุกคนนะให้ทุกคนขึ้นไปบนเสาเขียวๆแล้วก็มุ่งไปทางทิศ E เลยนะครับผมนะ
เวนผมขอห้าพันพี่ผมขอห้าพัน
หน้าพี่เอ็นมีสองอันใช่พี่พี่อย่างน้อยพี่ก็เสกได้ตัวหนึ่ง
ห้าพันพี่
กดตัวไหนดำลงนะกดตัวไหนดำลงนะลืม
Control
Control โอเค
คอนโทรคอนโทร
แต่พี่จะหา skill พุ่งพุ่งลงมาเลยก็ได้นะ
Control ไปเลย
โอ้ยนี่ไงครับ
พี่โมใช่ผลอะไรอะ
ใช้โอคิว
ให้มันแสง
กด E
มันอยู่มัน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 จะคือคือมันอยู่ใกล้ๆกับคนขายใช่ไหม
ใช่พี่มันเป็นคล้ายๆบูปินปกติเลย สีฟ้า
อ๋อนี่ไงทุกคนเห็นหรือเปล่า เอาเมาส์เข้าไปกด
ๆไม่เห็นพี่
เลยนี่โป้ง สองพัน
ชิบหายแล้ว
เอ้าเฮียซื้อไม่ทัน <laughs> ไอ้เฮียปลาฉลามงาบกูไปก่อน <laughs> เฮียเอ้ย และก็มา
ไม่เห็น
มัน
craft ตรงนี้เลยใช่ไหมมันต้องใช้มันต้องใช้อะไรบ้างนะครับอ่ะ
มันใช้เขี้ยวฉลามเท่าไหร่นะ
ใช้ฟันฉลามสิบ
ใช้ฟันฉลามสิบ
ทำฉลาม
แล้วก็ใช้บูปินหนึ่งเออใช่คือเราซื้อไปทีละอันแหละแล้วก็ craft ประมาณนั้น
โอ้ยลืมขอตังค์
ใช่ใช่ get get
เอส โอ เอ็น มาซื้อหมัด
และนี่ก็คือวิธีการเสกคราเคนนะครับผมไม่ใช่คราเคนดิ megalodon
อ่ะไม่
วิธีเสกคราเคนอี
เลย
ตังค์เหรอ
ขั้นตอนแรกก็ต้องทำพิธีด้วยการเทน้ำนะ สำหรับใครที่งงนะว่าชี่ครับเอาที่เสกมายังไงราดน้ำนี่ยังไงก็คือเราเนี่ย จำได้ไหมครับวิธีที่เราต้องไปหาบูปินแล้วก็ไป craft นะผม craft ของตรงที่ช่างที่มันเออยืนควงค้อนอยู่นั่นเองนะผมแล้วก็เราจะได้สิ่งสิ่งนี้มาเออเราจะได้สิ่งนี้มาแล้วก็เราก็ไปที่ Rogue Island นะผมจะเป็นแบบพื้นที่ที่เราแบบชอบไปล่าคราเคนกันอะที่มันมีฝนตกอะทุกคนเออประมาณนั้นแล้วก็เราหาสักจุดหนึ่งแล้วก็ทำการเทน้ำนั้นทิ้งสองรอบนะคนสองรอบนะทุกคนเพื่อเสกแล้วก็สักพักจะมีเสียงตามที่ในคลิปเลยแล้วก็จะได้คราเคนไปที่เราครับครับผมลงไป <laughs> ลงไป ในพื้นสองครั้ง
เจอกันเด้อตัวใครตัวมันเด้อเจอใครตัวมันเด้อตัวใครตัวมันเด้อ
ก็จะมีเสียงแล้วเราก็ทำการ
ไม่กัดเอาโดนอน้
คราเคนก็เกิดแล ว
ยังรอดอยู่
เป็นการที่ตีนานที่สุด
เออไม่เหมือนรอบแรกนะ
และตียากที่สุด ตายแล้วตายแล้ว
ง่าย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 ถ้าเราไม่มีคนอะ
ตาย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 โอ้ยเหลือเหลือหนึ่งโอ้
โอ้ยได้ของอีกแล้วอะไร
อ้าว
อีกสอง
โอ้ยได้ของได้ของได้บูปิน
ไม่ได้อะไรเลยเหรอไอ้แค่นี้กระโดดอน
เย้ ได้ก่อนแล้วได้ก่อนแล้ว
โอ้ย เมกาโลดอนอาร์เมอร์
ได้ก่อนแล้วเย่
ผมได้อะไรไม่รู้ว่าสามอันอ่ะ
ฮะ
ทำไมทำไมพี่เอ็นเอ็นได้หมวก
เออ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะมีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาตอบเมนต์ทันทีเลยนะครับไว้เจอกันครับ